ผมกำลังหาที่นั่ง ว่าจะนั่งรอเขาตรงไหนดีเขาจะได้รู้จะได้มาหาผมถูกเนาะ เข้าไปข้างในเนี่ยมันอาจจะ สัญญาณมันอาจจะหายหรือเปล่าแต่เข้าไปข้างในก็ดีนะครับเราจะได้เห็นว่าระบบขนส่งสาธารณะ National Rail เนี่ย มันเป็นยังไง รถไฟมันเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวให้ไปดูให้ดู นะครับ รถไฟที่นี่เนี่ยถึงสนามบินด้วยนะฮะ แล้วก็แน่นอนถ้าใครรู้ประเทศอังกฤษเนาะ เขาก็จะเป็นลักษณะยาวๆเนาะข้างล่างกว้างข้างบน แคบนะครับแต่ว่ายาวคล้ายประเทศไทยแต่เหมือนกับกลับหัว เรลเนี่ยก็จะขึ้นลง ส่วนใหญ่คนอังกฤษใช้ รถไฟครับดูครับความ popular ของรถไฟ นกยังบิน เรามาอยู่ข้างในแล้ว แพดดิงตัน โอเคสัญญาณดูดีอยู่ไหมครับ ก็ สัญญาณยังดีอยู่เนาะ เราก็จะหาที่นั่งกัน ตรงนี้พอดีเลย ชานชาลาที่โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตส่ง รูปไปให้พี่แบงค์ก่อน นี่นะ ก็ เนาะ ความรับผิดชอบไม่ค่อยมีนะฮะ ขยะก็ต้อง ถ้าเป็นของเราเองเราก็ควรจะเอาไปทิ้งเนาะ โอเคครับ หยุ่มกันไม่หยุ่มครับปกติก็ไม่หยุ่มกันนะฮะ เราไม่หยุ่มกันครับรักกันครับ ขอปิดของขวัญได้ไหมกระตุกรัวๆคือตอนนี้มันปิดไม่ได้นะครับต้องออกไปแล้วไปปิด เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตนะครับอย่าส่งของขวัญมานะฮะ เพราะว่ามันจะกระตุก ถ้ามีโอกาสก็จะ มานั่ง คุยกันตรงนี้ก็ได้มั้งผมคิดว่านะตรงนี้ก็ได้นะก็สะดวกดีเน็ตก็ดีใช่ไหมครับ ทุกอย่างดีหมด แล้ว ทำไมต่างประเทศไม่ค่อยมีหมาจรเพราะว่าเขามี organization ครับ เขามี organization รับ หมาจร เอาไว้คือน้องเบลล่าก็เคยไป อย่างเช่น Battersea Dog นะครับเขาก็ รับหมาที่หลุดมาเนี่ยเพื่อที่จะ rehouse พวกสุนัขพวกนี้ และแน่นอนเขาก็จะมี การทำหมันเนาะ การทำหมันเนี่ย ทำให้ไม่เพิ่มจำนวนสุนัขจรถ้าเขาอยู่บนถนนอยู่แล้วนะครับ แล้วเราไม่ได้ทำหมันเขาเนี่ยตามสัญชาตญาณสัตว์ เขาก็ต้องขยายพันธุ์เพื่อสืบ genetics ของเขานะฮะมันเป็นปกติอยู่แล้วมนุษย์ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ไปทำหมันเขาเนี่ยเขาก็จะเพิ่มอยู่ตลอดมาแล้ว แล้ว
ไม่ต้องแล้ว
โอ้
อะไรกันขนาดนั้นครับ โอ้สุดหล่ออะไรกันขนาดนั้น
<laughs> ไม่ค่อยได้เจอกันนะฮะ
เหมือนเสมือนไม่ได้เจอกันมา5 ปี
<laughs> เออใช่แต่เพิ่งรู้จักกัน
เจอกันเมื่อวานจ้ะ กัดมือหักหมดแล้วไปกัดน้องเขานะ
<laughs> ไป
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย
อ่ะ เดี๋ยวฝากก่อน
โอ้โอ้โอ้
มานั่ง
อาหารอาหารอาหารอย่า
มีอาหารอะไร
อยู่ข้างใต้
หรอ อ่ะฝากไว้อ่ะเรานั่งนี่ก่อนนะได้ไหม
ล็อกไว้ เราจะนั่งเราจะเดินโอ้ยบูโอ้โหกัดซะ
นั่งสักแป๊บ
แต่ละอย่าง
เดี๋ยวบอสขอไปเข้าน้ำแป๊บนึงไปซื้อน้ำให้แบงค์อยู่กับตรงนี้ก่อนได้ไหม
ได้
ให้แบงค์นั่งฝากดูด้วยบอสล็อกไว้แล้ว มีอะไรจะถามก็ถามมาเลยนะฮะ แต่ว่า ก็คงจะเป็นการแถลงข่าวข้างเดียว
ไม่มี ไม่มี ใส่หูฟังไหมเพราะว่าเผื่อจะได้นี่
ไม่มีเราจะฟังใครอ่ะ
เปล่าแต่เสียงเราจะได้เข้าไปชัดๆไง
นี่ก็ชาร์จบอสว่านะเขา
เพราะมันไกลๆเขาจะไม่ชัดไง
คงได้ยินกันไหมอ่ะเดี๋ยว
เขา 555อย่างเดียว
เหรอ
แน่ใจหรือเปล่า
ใช่เหรอ การซีนมาก อ่ะพี่แบงค์ฝากแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบอสมาบอสจะไปห้องน้ำแล้วเขาต้องคิดเงินไหมเขาคิดเงินไหม
โอ้ ฝากทั้ง ไม่คิดไม่คิดไม่คิด
โอเค
โอ้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ฝาก ล็อกตัวคนนี้ไว้ นะครับ ดื้อที่สุด พอออกไลน์แล้วเริ่มนิ่งหรือไม่ Blue come on up up อยากให้เห็นสภาพ แค่สองเกาะ เกาะสองครั้งคือจบแล้ว ขนเต็มตัว สภาพ อ่านไม่ทันครับไม่ใช่ไม่อ่านเม้นครับ ทั้งวันครับเดินในบ้านนี่ก็ถุงเท้าก็ ขนเต็มทั้งถุงเท้าครับ เพราะขนเขาผลัดรัวมากคนนี้หยิบจับเป็นขนครับ มีแบบเหมือนเป็น feel แบบปอมสกี้อะครับไอ้ก็คือปอมเปอเรเนียนะฮะเหมือนแบบ feel แบบก็คือแตะปุ๊บออกปั๊บอะไรเงี้ยครับ และน้องดื้อมากตอนนี้ เขินจนคุณแม่ด่าคุณแม่ด่าผมหรือด่าใครครับ รอนมารับแฮร์รี่ คนนี้ไม่ใช่แฮร์รี่พยาสุเรนครับคนนี้บลูครับบลูลอนดอนครับ True Blue London ครับ ฝนตกประเทศไทย คิดว่า แต่รอบนี้ต้องผมคิดว่าการลอกท่อของกทมดีนะครับเพราะว่าดูจากในแผนเนี่ยมีการลอกเยอะมากเหมือนกันนะครับคิดว่าฝนน่าจะดีขึ้น ลอนดอนครับมาทำธุระที่ลอนดอนครับพอดีช่วงนี้ช่วงที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขามีเรียกว่ายุบสภา ใช่ไหมยุบสภาของประเทศอังกฤษเกิดขึ้นทีนี้ผมก็เลยมาหา เพื่อนที่เป็น MP ที่นี่ครับต้องบอกว่าเป็นอดีต MP นะครับ อดีต MP ที่อังกฤษอดีต MP ก็คืออดีตสสนะครับพอดีมันมีการเลือกตั้งใหม่เกิด สสที่ลิเวอร์พูล ซึ่งตอนนี้คิดว่าพรรคเขาน่าจะชนะเลือกตั้งนะครับเพราะว่าพรรคเป็นพรรคเลเบอร์ซึ่งเป็นพรรคแรงงานเนี่ย ชนะเลือกตั้งนานมากสมัยน่าจะคุณโทนี่แบลร์นะครับยุคนู้นเลยแล้วก็ยังไม่ได้ชนะเลือกตั้งจริงๆจังๆมาเลยนะครับคะแนนยังไม่ถึงแต่รอบนี้น่าจะเห็นเขาบอกว่าเป็นหนึ่งใน landslide ที่น่าจะเยอะที่สุดของทางอังกฤษเขานะครับน่าจะชนะเป็น100 seat เลยก็เรียกว่ามาให้กำลังใจ เพื่อนด้วยแล้วก็มาติดตาม ว่าทำแคมเปญอะไรยังไงบ้างนะครับ ของที่นี่ที่แตกต่างมาละของที่นี่บอกว่าที่แตกต่างอย่างหนึ่งก็คือสสสามารถ นะสสของเขาเนี่ยจะได้โควต้าในการส่ง leaflet ก็คือใบปลิวแนะนำตัวเองให้บ้านทุกหลังฟรีนะครับกับ Royal Mail ก็คือกับพวกนี้คือกับไปรษณีย์ไทยส่งได้ฟรีนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในแคมเปญที่ทำให้สสของเขาทุกคนน่ะได้สิทธิ์เท่ากันในการที่จะแนะนำตัวเองให้กับ ประชาชนในพื้นที่ร่วมกันได้เพราะได้ส่งได้ฟรีเลยคุณจะส่งกี่หลังก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของทางอังกฤษเขา แต่อันที่ อาจจะมองอันนี้ดีเบตได้กันเนาะก็คืองบประมาณที่สส คนนั้นใช้ในการหาเสียงได้จะอยู่แค่ประมาณแค่700,000 บาทกลมๆแล้วกันประมาณสัก 5-6 แสนบาทนะครับในการ
ที่ไทยมีกำหนดไหม
ที่ไทยมี1.8 ล้าน 1.8 ล้านต่อคนซึ่งก็ต้องตั้งคำถามว่าทำไมไทยถึงให้1.8
1.8 ล้านต่อคน
ล้านเลยนะครับแต่ของอังกฤษเนี่ยให้น้อยกว่าแต่พวกป้ายเป้ยต่างๆของอังกฤษเนี่ยจะติดน้อยกว่าแต่จะเน้นในเรื่องของการทำ leaflet ส่งไปตามบ้านเรือนแทน
1.8 ล้านบางเขตไม่พอมั้ง
<laughs> อันนี้ก็ แล้วแต่นะครับ อันนี้นะหลายคนพิมพ์เยอะมากแต่ว่าไม่ทันได้ดู เลย ผังเมืองมีอัปเดตอะไรไหมผังเมืองช่วงนี้เป็นการขยายเวลาของทางกรุงเทพมหานครในการที่จะ รับฟังความคิดเห็นอยู่นะครับ ก็รู้สึกเดี๋ยวเดือน6เนี้ยก็คือเดือนนี้แหละจะมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นอาทิตย์หน้า วันอาทิตย์หน้าเอามาช่วง10 15 14 15 16ช่วงนี้ครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับเป็นการเปิดรับฟังเพิ่มอีกจำนวนเขตก็ต้องตามนั้นนะครับ
Show us your dog.
แล้วก็ค่อยมา
Hello. Hello.
ดูกันนะครับ
So cute. He or she?
ค่อยมาดูกัน
He. How old? A year. A year? Yeah. Oh, so small.
มีคนเล่นกับน้องบูแล้วฮะตอนนี้
Absolutely
เล่นกับน้องบลูแล้วฮะ
stunning. Very lovely.
อันนี้ก็ เรียกว่าไม่สามารถเฝ้าบ้านได้นะครับน้องบลูก็รักทุกคน รักทุกคนตลอดฮะเฝ้าบ้านไม่ได้
เราบ้านไหม
ก็หลังจากที่กทมมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นเสร็จเนี่ยเราก็จะ เขาก็ต้องมีการรวบรวมแล้วไปพิจารณาถูกไหมฮะอันที่เราเรียกร้องไปเพิ่มเติมก็คือสิ่งที่ประชาชนพูดไปทั้งหมดเนี่ยสมมติอาจจะมี1 ล้านเอ้ย10,000 10,000 10,000คำเรียกว่าความคิดเห็น10,000ความคิดเห็นเนี้ยกทมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไร นะครับอันไหนรับไปทำอันไหนไม่รับไปทำแล้วต้องมีสาเหตุด้วยว่าทำไมถึงอันนี้คิดว่าไม่เหมาะสมอันไหนเหมาะสมนะครับก็คือไปทำ grouping ก่อนว่าอันนี้เกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวข้องกับเพื่อเรื่องถนนซอยอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของผังเมืองโดยตรงอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวผังเมืองจะเกี่ยวเรื่องของระบายน้ำหรืออันนี้ก็เกี่ยวกับในภาพรวมของโครงสร้างอันนี้เกี่ยวระดับชุมชนระดับเขตอะไรเงี้ยกทมต้องหาวิธีการจัด grouping ก่อนพอกรุ๊ปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ค่อยมานั่งพิจารณาว่าเกิดอะไรขึ้นในแต่ละส่วนนะครับแล้วก็เอากลับมาให้ feedback ให้ประชาชนทราบว่าสิ่งที่กทมพิจารณาแล้วตรงนี้ผ่านตรงนี้ไม่ผ่านเนี่ยเพราะอะไรนะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่ามันจะเกิดการถกเถียงกันเกิดขึ้นว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้ผ่านตรงนี้ไม่ผ่านอย่างไรบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือการปรับผังเนี่ยต้องไป อิงเพราะว่าต้องบอกอีกครับว่าสมมติถ้าเกิดที่ของคุณเนี่ยผังสีเหลืองวันดีคืนดีเนี่ยคุณเป็นผังสีส้มหรือผังสีน้ำตาลเนี่ยมันหมายความว่าที่ดินของคุณจะถูกการประเมินแพงขึ้นถ้าประเมินราคาที่ดินแพงขึ้นนั่นหมายความว่าประเมินภาษีก็แพงขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องหมายความว่าสิ่งที่กทมก็ควรดูเพิ่มเติมก็คือสิทธิในการพัฒนาที่ดินนั้นน่ะมันตามนั้นหรือเปล่าอันนี้ผมเคยพูดในหลายรายการเนาะถ้าเกิดว่าสมมติว่าคุณไปเอาที่ดินในซอย กว้างแค่5 เมตร6 เมตรเองใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าคุณให้เขาเป็นผังสีแดงเลยมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้วแต่ถามว่าที่ดินตรงนั้นน่ะ กลายเป็นว่าการถูกตีประเมินราคาแพงขึ้นคุณต้องจ่ายภาษีแพงขึ้นซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นผลกระทบกับโดยเฉพาะยิ่งก็คือกลุ่มที่เรียกได้ว่ารายได้อาจจะลดน้อยลงก็คือกลุ่มผู้เกษียณอายุทั้งหลายเนี่ยอันนี้จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ด้วยการที่ว่าให้สีเยอะแต่สิทธิ์มันไม่ได้เนี่ยคือตีขุมสิทธิ์แต่ว่าไอ้ตีขุมให้สีแต่ว่าสิทธิของที่ดินตรงนั้นจริงๆในการพัฒนาเนี่ยทำไม่ได้เนี่ยแล้วเราจะให้สีเข้าไปทำไมเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีการทำ detail หน่อยในเรื่องของผังเมืองตรงนี้นะครับ แต่ผมว่าการขยายเวลาของกทมก็ดีคือว่าให้เราได้รับฟังความคิดเห็นมากยิ่งขึ้นแต่แค่ต้องดูว่ามันจะได้ประโยชน์จริงหรือเปล่าอย่างไรแล้วก็นำมาชี้แจงอะไรยังไงบ้างนะครับพูดยาวไปแล้วอ่ะ ไล่ก่อนตอนนี้คอมเมนต์เยอะมาก
แม่แบงค์ได้ใช้รถไฟก็ดีอยู่ใช่ไหมรถไฟ
รถไฟดีรถไฟดีอยู่แต่ว่ามี delay บ้างนิดหน่อยที่นี่ก็
นิดหน่อย มากสุดเท่าไหร่5 นาที10 นาที
คือถ้าเกิดไม่เกิด incident เนี่ยจะ delay ประมาณสัก10 นาที
อ่า
สูงสุดแล้วแต่ส่วนใหญ่ on time หมด on time ไวมากนะครับแต่ถ้าเกิดมันเกิด incident อย่างเมื่อวานรู้สึกมันมีจะเขียนว่า police investigation อะไรสักอย่างเนี่ยคือเหมือนว่าน่าจะมีคดีอะไรบางอย่างในขบวนหรือเพื่อความปลอดภัยอะไรเงี้ย
โอเค
ตรงนี้ก็จะ
ก็คือปกติแล้วไม่ค่อย delay หรอก
นี่นิดนึงก็ ปกติไม่ delay ปกติไม่ delay นะครับตรงเวลาที่นี่ on time หมด
เราก็ใช้
นะครับ
รถไฟกันอยู่ตลอดเนาะตอนเรียนที่โรงเรียนก็ใช้ขึ้นมาเข้ามาที่ลอนดอน
ใช่ครับ
ก็นั่งชั่วโมงหนึ่งราคา เท่าไหร่มันก็จะมีเป็น tier ของเขา ก็จะลดราคาจำได้ประมาณ800 บาท
ไปดูหน้าตั๋วได้ไปดูหน้าเครื่องได้นะครับ
20 ปอนด์ แต่ตอนนี้ราคามันก็คงปรับขึ้นแล้วล่ะเพราะเมื่อก่อนตอนนั้นเรา
ปรับขึ้นปรับขึ้น ไม่ใช่รัฐ นะค้างไปแล้ว
อ๋อเหรอ
โอเคอ๋อมาละ อย่างสายที่ผมนั่งเนี่ย อันเมื่อกี้นั่งมาก็คือ Great Western Railway ก็คือ GWR อันเนี้ยก็จะถูกโอนโดยบริษัทที่เป็น private company
Privatize อ่า
เป็นเขา privatize เรื่องของการให้บริการรถไฟ และในขณะเดียวกันเนี่ยสายนี้ที่ไปพอดีไปออกซฟอร์ดมาสายนี้ที่ไปออกซฟอร์ดเนี่ยจริงๆก็มีรถเมล์อีกอันเอ้ยรถไฟอีกอันหนึ่งเหมือนกันที่มาริโบนลอนดอนมาริโบนก็ไปที่ออกซฟอร์ดเหมือนกันเขาก็แข่งกัน แต่อันเนี้ยคือรถไฟไว 50 กว่านาทีถึงลอนดอนมาริโบน120 นาทีถึง
อ่ะ
ก็คือนานนานชั่วโมงครึ่งของเขาชั่วโมงครึ่งเอ้ยไม่ใช่120นาที1ชั่วโมงกับอีก20นาที
2 ชั่วโมง อ๋อ1 ชั่วโมง20 นาทีโอเค
ประมาณ80นาทีของผม50กว่านาที อันนี้เขาก็จะแข่งกันว่าตั๋วมันไม่เท่ากัน
อันไหนเร็วกว่า
ตั๋วผมสมมติ
แล้วแข่งกันด้วย
ตั๋วผม33ตั๋วผม33ปอนด์
หรือว่าต้องเดินมาข้างนอก
ช่วงนี้ต้องบอกว่า คลื่นโทรศัพท์มือถือคล้ายๆของเมืองไทยเลย คือ
ใช่
อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี
อ๋อจริง ๆ แล้วอินเทอร์เน็ตเมืองไทยดีกว่านะบอสว่า
เรื่องของ
อ่ะเดี๋ยวรอ
5G coverage ต้องบอก 5G coverage เมืองไทยดีกว่านะ
ตอนนี้กระตุกอยู่ไหมครับ ถ้าไม่ถ้ากระตุกอยู่จะเดินออก
ใส่หูฟังไหม
ไม่มีหูฟัง
เรามีหูฟัง
เอาเฮียแบงค์จะใช้หูฟังก็ใช้หูฟัง
เผื่อรู้เสียงด้วยอะไรก็ลองกระตุก
ไม่แล้วมาแล้ว อ๋อมันแล้วแต่
ไม่แล้วมันสามารถใส่ได้สองคนไง
ช่วงเวลาบลู stop it
ไม่เราสามารถ ใส่หูฟังได้สองคน
แล้วมันจะเดินอ๋อ